ครับ สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูมศรีสะเกษทีทีออโตโมบิลวันนี้นะครับผมอยู่กับรถซีดานที่บอกว่าได้ส่วนลดเป็นแสนเลยนะครับ และท่านไหนนะครับที่กำลังสงสัยว่าสีพิเศษของ Mazda ทำไมถึงมีค่าสีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวพร้อมโปรโมชั่น แล้วก็แนะนำด้วยนะครับว่าทำไมถึงมีค่าสีนะครับ ท่านไหนที่สงสัยนะครับคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด เอาเป็นว่าเราไปรับชมกัน ไป รถที่อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมในตอนนี้นะครับ ก็คือ New Mazda 3 2.0 รุ่น SP ในปีโมเดลล่าสุดนะครับ รถคันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,198,000 บาทในสีปกติ สีขาวมุกก็จะมีค่าสี 10,000 บาท สีเทา Machine Grey ก็จะมีค่าสี 15,000 บาท และสีแดงโซเวคิตอก็จะมีค่าสี 17,000 บาท โปรโมชั่นนะครับในเดือนนี้ผมทำดาวให้ 20%นะครับตามนี้เลย ลูกค้าได้ส่วนลดถึง 160,600 บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งของแถมจัดให้เต็มเลย ก็มี FC นะครับมาคอมเมนต์ใน YouTube ว่าทำไมแต่ละสีนะครับถึงมีค่าสีด้วย ก็เพราะว่าเขาเป็นสีพิเศษนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างสีขาวมุก เขาก็จะมีสารผลึกเซรามิกนะครับทำให้รถมันสะท้อนแสงมันแวววาวมีประกายนะครับ ก็จะเป็นสีขาวแบบนวลๆนะครับ สวยงามมาก ทุกๆค่ายทุกๆแบรนด์นะครับ สีขาวมุกก็จะมีการเพิ่มค่าสีอยู่แล้ว และในส่วนสีเทา Machine Grey นะครับ ตัวนี้เราได้แนวคิดมาจากดาบซามูไรของญี่ปุ่นนะครับ ได้ทำการนะครับพ่นเกล็ดอลูมิเนียมแบบสะท้อนแสงนะครับทำให้แสงสะท้อนไปในทิศทางเดียวกันนะครับ สวยงามมากเป็นสีแห่งความคลาสสิกเลยก็ว่าได้ และในส่วนของสีแดงโซเวคิตอนะครับ สีนี้เป็นจิตวิญญาณของ Mazda เลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชม จะมีเกล็ดอลูมิเนียมนะครับ แบบสะท้อนแสงและแบบกลืนกินแสงนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับรถ Mazda เราสีแดงเนาะ จอดในแดดนะครับจะเหมือนทับทิมสยาม และตอนจอดในร่มนะครับ จะเป็นแบบสีแดงแบบเลือดนก Mazda เรานะครับ ได้พัฒนาหุ่นยนต์ให้เป็นช่างฝีมือ เราเรียกเทคนิคชั้นสูงนี้ว่าทาคุมิโนริ สีแดงโซเวคิตอทำให้รถมีชีวิตด้วยความงามของแสงที่สะท้อนบนรูปทรงของรถ และการสะท้อนแสงและเงาทำให้รถมีมิติมากยิ่งขึ้น ส่องประกายมีชีวิตชีวา และนี่คือจิตวิญญาณของ Mazda เรานะครับ รถ Mazda 3 รุ่น SP คันนี้นะครับ มีออปชั่นระบบความปลอดภัยขั้นสูงถึง 12 ตัวเลยนะครับ เราไปดูกันมีอะไรบ้างนะ มาเริ่มจากไฟหน้านะครับ เป็นแบบ LED projector นะครับ เปิดปิดอัตโนมัติ ระบบไฟหน้านะครับ จะเป็นระบบ Adaptive LED Headlamp นะครับ ก็คือไฟหน้าอัจฉริยะนั่นเองนะครับ ขับรถไปนะครับ ลูกค้าไม่ต้องปรับไฟต่ำไฟสูงเลยนะครับ เขาจะดับให้เองอัตโนมัติ แล้วก็ไม่แยงคนด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้าแยงก็จะแยงประมาณไหล่นะ ไม่แยงศีรษะ อันนี้คือความทันสมัยของเขานะครับ ในส่วนของเรดาร์ตรงนี้นะครับ ตรงโลโก้ก็จะมีระบบนะครับ Smart Brake Support MRCC นะครับ แปรผันตามคันหน้าก็จะใช้เรดาร์ตัวนี้นะครับ ตรวจจับนะครับ เบรกอัตโนมัติทั้งหน้าทั้งหลังอยู่แล้ว กล้องรอบคันนะครับท่านผู้ชม นี่ตัวนี้จะเป็นเรดาร์นะ โลโก้ตรงนี้ กระจังหน้านะครับ เป็นสีดำเงา piano black แบบนี้นะครับทำให้รถมีความสปอร์ตเลยทีเดียว เซ็นเซอร์รอบคันอยู่แล้วเพราะว่าเป็นตัวท็อปนะครับท่านผู้ชม นี่ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะ ช่องระบายอากาศได้ดีเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม สวยงาม ออปชั่นขั้นสูงนะครับ ได้ถึง 12 ตัวก็ถือว่าได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ รุ่น SP นะครับเขาก็จะมาในล้อแม็กอัลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับ ยางโยโกฮาม่าแน่ซีรีส์ยางนะครับ ขนาดยางเนาะ215/45 R18 89 W นะครับ ล้อหน้าเป็นดิสเบรกล้อหลังก็เป็นดิสเบรกอยู่แล้ว ระบบการสั่นสะเทือนนะครับ เป็นแบบอิสระ MacPherson Strut นอกจากนี้นะครับ Mazda เรายังมีระบบ GVC Plus ขนาดปรับแต่งพวงมาลัยนะครับ ระบบจะช่วยเบรกให้เล็กน้อยนะครับทำให้รถนะครับเข้าโค้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือว่านะครับหากหลบกระทันหันนะครับรถก็เกิดอาการโคลงตัวน้อยนะครับท่านผู้ชม นี่กล้องรอบคันนะครับ ไฟเลี้ยวแบบ multi reflector นะครับ ตรงนี้ก็จะมีระบบ Blind Spot กับ RCTA นะครับ ก็จะเตือนที่กระจกมองข้างตรงนี้นะครับท่านผู้ชม Keyless นะครับ เป็นแบบสัมผัสด้วยความร้อนเนาะสีขาวมุก Snowflake White Pearl สวยงามมาก ล้อหลังก็ขนาด 18 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ เป็นดิสเบรกนะ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ FC ว่าเปิดยังไงนะครับ ก็คือรถล็อกล็อกด้วย รถไม่ล็อกก็ไม่ล็อกนะครับท่านผู้ชม รถล็อกล็อกตามนั่นเองเนาะ เติมน้ำมันได้นะครับ E10 E20 E85 และออกเทน 95 ขึ้นไปนะครับ ด้านบนก็เบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ก็ได้ นี่นะครับท่านผู้ชม ล็อกแบบนี้ปั๊บนะครับ รถล็อกล็อกด้วย รถไม่ล็อกก็ไม่ล็อกนะ เด็กปั๊มเขาจะรู้เองนะครับท่านผู้ชม ไฟท้ายนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นท่อจริงนะครับ เป็นท่อคู่เนาะท่อจริง กล้องอยู่ด้านล่างสุดนะครับท่านผู้ชมนี่ แล้วก็โลโก้ Mazda สวยงามมาก ไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ สวยงามมากนะครับ เป็นแฉกนี่เป็นแฉก ตอนขับไปหรือว่าตอนตีไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวนี่สวยงามมากนะครับ ไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านบนนะครับ เห็นได้ชัดเจน แล้วก็ไฟฟ้าด้วยความร้อนนะครับเส้นแดงๆนี่ สวยงามมากเนาะท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีมาได้เลยนะครับ ส่วนลดได้เยอะเลยทีเดียว ออปชั่นนะครับ ความปลอดภัยขั้นสูงด้านหลังมีอะไรบ้าง Smart Brake Support Reverse นะครับ แล้วก็ Smart Brake Support Recrossing มีให้นะครับ Recrossing นี่จะจับสิ่งที่เคลื่อนไหวได้ เมื่อเห็นว่าจะมีการชนนะครับ ระบบจะช่วยเบรกให้อัตโนมัตินั่นเองเบรกให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ Blind Spot RCTA ก็มีให้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นตัวท็อป เป็นออปชันขั้นสูงได้ถึง 12 ตัวเนาะเรามาดูนะครับในส่วนของภายในกันหน่อยเนาะท่านผู้ชมนี่เกรด SP นะครับก็จะได้ลำโพง Bose 12 ตำแหน่งอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นบุหนังสีดำนะครับ ด้านล่างก็ใส่ของได้นะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ จะเป็นแบบปรับมืออยู่ แต่ว่าฝั่งด้านโน้นนะครับ จะปรับไฟฟ้าได้ 10 ทิศทางนะครับท่านผู้ชมเป็นเบาะหนังแบบนี้เนาะนี่เบาะหนังแบบนี้ นี่คอนโซลหน้านะครับ ก็สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวขอขึ้นฝั่งนี้ไปถ่ายดีกว่านะครับ ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับ นี่หมอนวางศีรษะมีให้เข็มขัดนิรภัยทุกตำแหน่งนะครับท่านผู้ชม มาดูกันแอร์ตอนหลังเป็นแบบนี้ ขอขึ้นมาก่อนเนาะไล่จากด้านบนเลยมีหลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม นี่กระจกเป็นแบบตัดแสงอยู่แล้ว เพราะตัวท็อปนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ cruise control เป็นแบบ adaptive แปรผันตามคันหน้า Driver Attention Alert ก็มีให้ Lane Keep มีให้ Lane Departure มีให้พวงมาลัยสวยงามมากนะครับ ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ใช้งานง่ายหรูหราเลยเนาะจอ MID มีให้ หน้าจอ Active Driven Windshield มีให้ จอกลางนะครับขนาด 8.8 นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้แล้วก็ตั้งค่าการใช้งานต่างๆนะครับท่านผู้ชมเป็นแบบนี้ แอร์อัตโนมัติ Dual Zone Single Zone อยู่แล้วมีให้ แต่ยังไม่มี Wireless Charger นะครับรุ่นนี้ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เข้าแบบ Manual Mode ได้ด้วยนะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Hold มีให้อยู่แล้วนะครับ ปุ่ม Center Command ก็หรูหรานะครับ ส่วนลดก็ได้เยอะเลยทีเดียวเนาะ สีแดงโซเลคิตอนะครับ ก็เป็นจิตวิญญาณของ Mazda เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นสีหลายมิตินะครับ สวยงามเลยทีเดียว ท่านไหนที่สนใจรถ Mazda นะครับ ก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีมาได้นะครับ ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้นะครับ ผมยินดีรับใช้บริการ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ